Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ระยะหลังเนี่ยมีคนสอบถามผมมาเรื่อยๆนะครับว่าอาจารย์อยากจะแบบ productive อยากที่จะจัดการเวลาได้ดี อยากที่จะเปลี่ยนนิสัยอะไรเงี้ยอาจารย์แนะนำหนังสือเล่มไหนบ้างนะครับ ก็ตอบไปนะ แต่ว่าวันนี้ก็เลยนั่งมาคิดว่าเอ๊ะ ไหนๆมีคนถามเยอะแล้วก็เดาว่าน่าจะมีคนสนใจอยู่เยอะนะ ผมเลยคัดหนังสือ 4 เล่มนะครับวันนี้เป็นการรีวิวหนังสือที่จริงๆผมหลายๆเล่มผมรีวิวไปรายละเอียดแล้วล่ะ แต่ว่าจะขอมาเป็นรวมฮิตนะ เป็น 4 เล่มที่ผมคิดว่าถ้าใครอยากที่จะ พัฒนาตัวเองในมุมของการสร้างนิสัยใหม่ๆนะครับ อยากจะสมมติอยากออกกำลังกายจะทำยังไงให้เราออกกำลังกายได้สำเร็จ อยากจะเขียนหนังสือนะครับ หรือแม้กระทั่งอยากจะเลิก กิจกรรมอะไรบางอย่าง เช่น ไม่อยากกินจังฟู้ดเลยนะ ไม่อยากสูบบุหรี่เลยอะไรเงี้ยนะครับ หรือจัดการเวลายังไงเนี่ย จะเอาหนังสือ 4 เล่มมาย่อยให้ฟังนะครับ ว่าผมว่า 4 เล่มนี้ เป็น 4 เล่มที่ดีมากนะครับ แล้วท่านลองไปหาอ่านดู เริ่มเลยนะครับ เล่มแรกคือ Mini Habits นะครับ เล่มนี้เนี่ยคนเขียนคือคุณสตีเฟนไกส์นะ เล่มนี้เนี่ยหลักการมันอยู่แค่นี้เอง จริงๆไม่ได้เป็นอะไรที่มัน สับสนวุ่นวายอะไรมากมายนะ คือบอกว่าการที่คนเราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เนี่ยเหตุผลเพราะว่าเราไปตั้งเป้าไว้ใหญ่มาก พอเราตั้งเป้าไว้ใหญ่นะ มันก็เลยท้อ คือมันอาจจะมีแรงฮึดมี will power อยู่ไม่กี่วันน่ะ เช่นผมอยากจะไม่เคยวิ่งเลยนะ แล้วผมบอกว่าวันนี้เราต้องเปลี่ยนชีวิตแล้วล่ะ จะต้องออกกำลังกายโดยการวิ่ง แต่ไปตั้งเป้าบอกว่าจะวิ่งวันละ10กิโลทุกวัน ถามว่าเราทำได้ไหม คำตอบคือโดยทั่วไปนะ อาจจะมีบางคนทำได้ก็ได้นะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยอาจจะทำได้แค่ 2-3 วันแรก หรืออย่างเก่งก็ 2-3 สัปดาห์แรกอ่ะเต็มที่เลย ช่วงปีใหม่สังเกตไหมเวลาตั้ง New Year Resolution เนี่ยโหทำตลอด วันนี้ออกไปซื้อรองเท้าซื้อเสื้อวิ่งใหม่ชุดใหม่ตุ๊บวิ่งมาเลย10โล เห็นไหมฉันทำได้แล้วพรุ่งนี้ก็ทำอีก10โล พอเข้าวันที่3วันที่4เริ่มเหนื่อยมันไม่ไหว เพราะอะไร เพราะมันตั้ง10โลอ่ะมันเยอะอ่ะพอมันเยอะมันก็เริ่มเกเรใช่ไหมมันเริ่มเกเรก็เข้าลูปของเราก็คือเฮ้ยวันนี้ฝนครึ้มๆว่ะไม่วิ่งดีกว่า วันนี้งานยุ่ง ไว้พรุ่งนี้ดีกว่า แล้วมันจะเริ่มจากเล็กๆแบบนี้แล้วมันก็จะค่อยๆขยาย จากการเว้นแค่วันนึงก็กลายเป็นเว้น2วันเว้น5วันแล้วก็เลิกไปใช่ไหม Mini Habit ก็บอกว่าเฮ้ยคุณอยากวิ่งอ่ะคุณเริ่มต้นแบบนี้ก่อน คุณตั้งเป้าอะไรที่มันเขาเรียกว่ามันง่ายซะจนน่าขำนะ เวลาเราตั้งเป้าแบบนั้นมันจะช่วยเรายังไง มันลดแรงเสียดทานครับ ผมบอกได้เลยนะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเอาเรื่องวิ่งเมื่อกี้นะแรงเสียดทานที่มากที่สุดนะ ตอนที่เราจะใส่รองเท้าไปวิ่ง ไอ้วิ่งแล้วเนี่ยแรงเสียดทานเราน้อยละ แต่ตอนแรกอ่ะไอ้ตอนที่แบบว่าจะวิ่งดีไม่วิ่งดีเนี่ยไอ้มุมเนี้ยแดดร้อนก็ไม่อยากวิ่ง ฝนตกครึ้มๆก็ไม่อยากวิ่ง อากาศดีแต่ว่าเอ๊ะวันนี้งานยุ่งก็ไม่อยากวิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการลดแรงเสียดทานคือตั้งเป้าในการวิ่งให้มันต่ำบางคนบอกต่ำสัก 5 โลไหมอาจารย์ 2 โลไหมอาจารย์ อย่างนั้นก็ไม่ช่วยนะ มันต้องต่ำจนน่าหัวเราะครับ ต่ำยังไง เช่น วันนี้เราจะวิ่งแค่ 100 เมตร โห 100 เมตรนี่ทุเรศมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดบอกใครบอก 100 เมตร ยาวไปนะ ไกลไป เฮ้ย 100 เมตรเยอะ เอา 10 เมตร วันนี้เราจะวิ่งแค่ 10 เมตร บางคนบอก เฮ้ยอาจารย์บ้าเปล่า หนังสือ Mini Habit พูดแบบนี้เลย บอกว่าตั้งแบบนี้ไปเลย เพราะการตั้งแบบนี้เนี่ย สุดท้ายเนี่ยนะ เราออกไปเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ 10 เมตร คือมันคล้ายๆหลอกตัวเองนิดนึงอ่ะ เพราะเรารู้ว่า 10 เมตรมันทำได้อยู่แล้วไง แล้วเราคิดว่าขี้เกียจยังไงก็ตามมันไม่มีใครหรอกที่วิ่งไม่ถึง 10 เมตรนะจริงปะแต่พอเราออกไปวิ่งนะครบ 10 เมตรแล้วนะร้อยทั้งร้อยนะ ไม่มีใครเดินกลับเข้ามาในบ้านบอกพอละ 10 เมตรไม่มีอ่ะพอมันวิ่งครบ 10 เมตรมันวิ่งไปได้เรื่อยๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่าแรงเสียดทานมันอยู่ตอนที่เราจะก้าวใส่รองเท้าออกนอกรั้วไปวิ่งอ่ะตรงนั้นนะมีเยอะสุด แต่พอวิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ10 เมตรครบแล้วนะจบเราก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆอาจจะ5กิโล3กิโลอะไรก็ว่าไปใช่ป่ะพอพรุ่งนี้เช้าเอาใหม่ อย่าไปคิดว่าเมื่อวานวิ่งได้5โลวันนี้จะ5โลไม่ต้อง 10 เมตร ตั้งเป้าไว้ 10 เมตร 10 เมตร 10 เมตรทุกวัน แต่ผมการันตีได้เลยนะ เราจะไม่วิ่งแค่ 10 เมตรอะเราจะวิ่งไปอีกไม่รู้กี่ต่อกิโลต่อกิโลเพราะพอวิ่งไปแล้วนะ อะไรมันก็ง่ายอ่ะเรื่องเขียนหนังสือ เขียนหนังสือเนี่ยโอ้โหถ้าปรับตั้งเป้าบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะเขียนหนังสือให้จบเล่มหนึ่งนะทำไม่ได้หรอก วันแรกก็จะฟิตเขียนมา 10 หน้า สักพักเลิก เพราะว่าไม่ไหว เขียนไม่ออก นึกไม่ได้หัวตื้อเลย คือมันจะมีเหตุผลมาสารพัดเลย แล้วพอมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากนะ เราก็ไม่อยากจะกลับมาเขียนไงพอเปิดคอมก็ท้อแล้วไม่เอาดีกว่า แล้วก็จะหาเรื่องแบบไปเช็คอีเมลดีกว่า ไปตอบเมลดีกว่าอะไรแบบนั้นน่ะตั้งเป้าเลยแล้ววันนี้จะเขียนแค่บรรทัดเดียว ซึ่งบรรทัดเดียวนี่โหทุเรศเลยอ่ะคือมันจะมีใครทำไม่ได้เหรอเขียนบรรทัดเดียวใช่ไหมถ้าเราจะตั้งใจจะเป็นนักเขียนนะถูกปะเขียนบรรทัดเดียวมันต้องเขียนได้ใช่ไหมเขียนไม่เหอะขอแค่บรรทัดเดียวแล้วเราจะเลิก แต่ในความเป็นจริงครับ มันยากสุดตอนที่เราจะเริ่มพิมพ์นั่นแหละ พอเราพิมพ์ครบบรรทัดเนี่ยร้อยทั้งร้อยอ่ะส่วนใหญ่นะคงไม่มาแบบอ่ะครบบรรทัดแล้วพอแล้ว fulfill แล้วจบไม่อ่ะมันจะเขียนได้เป็นหน้าๆเลยครับ เพราะมันมีโมเมนตัมอ่ะมันเริ่มแล้วนะก็หนังสือเล่มแรกนะ แนะนำไปอ่านเลย Mini Habits นะครับ Stephen Guise นะมันมีคำคมคำหนึ่งนะที่ผมชอบจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า embarrassing goals with impressive result ดีกว่า impressive goals with embarrassing result แปลว่า ไอ้เป้าที่มันน่าขำนะแต่มันได้ผลลัพธ์ที่สุดยอดเนี่ยมันดีกว่าเป้าที่โอ้โหดูหรูดูเท่แต่ไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยเนาะ หนังสือเล่มที่ 2 Atomic Habits โอ้โหเล่มนี้ผมรีวิวไปเมื่อประมาณปลายปี 2018 นะใครอยากจะไปค้นนะเข้าไป search คำว่า Atomic Habits ใน Nopadol's Story ครับรีวิวไป 3 ตอนรวด แต่วันนี้สรุปสั้นๆครับ คนเขียนคือคุณเจมส์เคลียร์นะ เขาบอกว่าเวลาเราอยากที่จะทำอะไรเนี่ย ให้มันเป็นนิสัยเนี่ยขั้นตอนง่ายๆมี 4 ขั้นตอน 1 คือ make it obvious make it obvious คือทำอะไรก็ตามที่ทำให้มันเห็นชัดนะอยากอ่านหนังสือใช่ไหมบอกอยากเหมือนอาจารย์นพดลอาจารย์นพดลเขาอ่านเป็นนิสัยเลย วิธีแรกคือต้องเอาหนังสือมาวางให้เห็น อยากหนังสือเก็บไว้ในตู้ทึบเก็บไว้ในตู้ทึบนึกไม่ออก แต่ถ้าเกิดเราเห็นหนังสือมันมีแนวโน้มที่เราจะหยิบอ่าน อยากเก่งดนตรีใช่ไหมอยากซ้อมดนตรีนะ เอากีตาร์มาวางไว้ที่ห้องโถงเดี๋ยวมันเห็นมันอดไม่ได้มันหยิบกีตาร์มาเล่น แต่ถ้าเกิดเอากีตาร์ไปใส่ตู้อยู่ชั้น 2 ไม่ได้เล่นน่ะ นี่คือ concept ง่ายๆของ make it obvious นะ อันที่ 2 make it attractive คือทำให้มันมีแรงดึงดูดนะ เวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยบางทีมันไม่มี motivation มันก็ไม่อยากทำใช่ปะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นจาก การ ลิงก์สิ่งที่เรากำลังจะสร้างนิสัยกับสิ่งที่เราชอบ เช่นอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นนักวิ่งเป็นแบบโอ้โหฉันแบบเกิดมาเพื่อเป็นนักวิ่งไม่ใช่เลย ผมไม่ชอบด้วยซ้ำแต่ผมอยากที่จะออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายาม bundle bundle คือพยายามไปดึงไอ้การวิ่งอะไปลิงก์กับบางสิ่ง ซึ่งผมชอบมากๆ เช่นดูฟุตบอล อย่างตอนเย็นเนี้ยผมจะมีแบบสมมติฟุตบอลมันมา6โมงครึ่งเนี้ย ผมจะบอกเฮ้ย4โมงครึ่งรีบไปวิ่งแล้วเดี๋ยวจะได้มาดูฟุตบอล ซึ่งจริงๆ ไม่วิ่งก็ดูฟุตบอลได้ มันไม่มีหรอกครับว่าคุณต้องไปวิ่งมาก่อนถึงจะดูแต่เราพยายามทำเขาเรียกว่า temptation bundling คือพยายามไปลิงก์กับสิ่งที่เราชอบมากๆ นี่เขาเรียก tactic อันหนึ่ง คือทำไงก็ตามให้มันรู้สึกอยากวิ่งขึ้นมา โดยเอาไปลิงก์ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันที่ 3 make it easy คือทำให้มันง่าย อ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องวิ่ง วิ่งเนี่ยแต่ก่อนนะ ผมพยายามมานานละแล้วมันวิ่งไม่สำเร็จเพราะอะไร เพราะว่าผมจะต้องตื่นตี 5ขับรถไปวิ่งที่สวนสาธารณะทำแบบนี้ไม่ work เพราะอะไร เพราะมันยากไง พอทำได้2-3วันแล้วมันก็เหนื่อยแล้ว มันก็ขี้เกียจขับรถละ เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าผมเปลี่ยนที่วิ่ง วิ่งที่ไหน แถวบ้านครับ แล้วตอนนี้ง่ายกว่านั้นอีก เพราะว่าดันมีโควิดวิ่งแถวบ้านไม่ได้ ไปซื้อลู่วิ่งมา อยู่ที่บ้านเลย เพราะนั้นเนี่ยมัน make it easy อะลงไปก็วิ่งได้เลย ใส่รองเท้าแล้ววิ่งได้เลยอะคือไม่ได้มีอะไรยาก อันนี้เขาเรียก reduce friction นะครับ ทำแบบนี้คือมันจะทำให้เรามีนิสัยการวิ่ง อันสุดท้ายครับ make it satisfying make it satisfying คือวิ่งเสร็จแล้วให้รางวัลตัวเอง นะครับ หรือบางอย่างเนี่ยรางวัลไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะ รางวัลอาจจะเป็นไอ้เรื่องของการวัดผล นะ เช่นผมจะมีการติ๊กเลย ผมมีการตั้ง OKR จำได้ไหม ถ้าท่านฟังผมทุกสัปดาห์เนี่ย ท่านจะจำได้ว่าผมจะมีอัปเดต OKR เรื่องระยะทางการวิ่ง ไอ้อย่างนั้นน่ะมันเป็น motivation ผมเลยนะ คือไม่ได้วิ่งเอาโล่เอาถ้วยเลยหรอก แต่ว่าแค่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องมีเป้า เราต้องไปขยับเข้าไปวันนี้วิ่งได้ 5 โล 3 โล 4 โล อะไรก็ว่ากันไปเนอะมันขยับเข้าไปเรื่อยๆ หรือบางอย่างเนี่ยเราทำทุกวันเนี่ย แล้วเรารู้สึกเองเราไม่อยากจะเสียสถิติเคยสังเกตไหม เช่นเรานั่งสมาธิทุกวันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าวันนี้เราไม่อยากข้ามอารมณ์แบบนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราข้ามไปเนี่ยกลับมาใหม่ได้นะแต่อย่าข้ามเกิน 2 วันนะนั้น Atomic Habit มี 4 ขั้นนะ Make it obvious ทำให้ชัด Make it attractive ทำให้มันดึงดูดอยากทำ Make it easy ทำให้มันง่าย แล้วก็ Make it satisfying คือทำไงก็ตามให้มันมีความสุขหลังทำนะ ถ้าไม่อยากทำอะไรทำตรงข้ามเลยครับ คือสมมุติว่าไม่อยากกิน junk food นะ แทนที่จะ make it obvious ก็ make it unobvious ก็คือทำให้เราไม่เห็น junk food แต่อย่าไปซื้อ junk food มาวางไว้ที่ห้องโถง ถ้าเราไม่เห็นเราก็ไม่อยากนะ make it attractive ก็ทำเป็นตรงข้ามเลยทำให้แบบการกิน junk food เนี่ยไปลิงก์กับสิ่งที่มันรู้สึกแย่นะ เช่นเราอาจจะลิงก์กับอะไรดีล่ะ ภาพที่เราอ้วนฉุอะไรเงี้ย มันก็ไม่อยากกินนะ make it easy ทำตรงข้ามเป็น make it difficult ทำให้มันยาก เช่น บางคนบอกว่าคนติดทีวีเนี่ยอยากดูทีวีนะเขาแนะนำนะ ถ้าใครติดทีวีแล้วเลิกไม่ได้เนี่ยนะ เอารีโมทคอนโทรลถอดถ่านออก แล้วเอาขึ้นไปเก็บชั้น 2 จะดูทีวีทีเนี่ยต้อง 1 ไปขึ้นไปชั้น 2 เอารีโมทคอนโทรล2ต้องไปหาถ่านมาใส่ อย่างเงี้ยมันจะทำให้ยากขึ้นนะ หรือ make it satisfying ก็อย่าทำให้มันมีความสุขนะครับ ไม่ให้รางวัลตัวเองนะแม้กระทั่งทำโทษบางเรื่องด้วยก็จะช่วยทำให้เราเลิกละเลิกนิสัยได้นะ อันนี้เล่มที่ 2 นะ ไปแล้ว 2 เล่มนะครับ เล่มแรกคือ Mini Habit เล่มที่ 2 คือ Atomic Habit นะครับ เล่มที่ 3 เป็นเรื่องของการจัดการเวลาที่ผมชอบอีกเล่มหนึ่งนะ ชื่อ Time Smart เขียนโดย Professor Ashley Whillans นะ ก็เคยรีวิวแล้วเช่นกันนะครับ Atomic Habit ก็เคยรีวิวแล้วนะครับ Mini Habit ไม่แน่ใจแต่ว่าไม่มีหนังสืออยู่กับตัวนะอ่ะ Time Smart เนี่ยเขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยนะคุณต้องรู้ก่อนว่าเป็นคุณนะเป็นคนประเภทไหนนะ เป็นคนที่จะเรียกว่า บ้าเงิน หรือเป็นคนที่บ้าเวลา ให้ value กับเงินหรือกับเวลามากกว่ากันนะ พอรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราลองมา track เวลาของเรานะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราทำเวลา เขาเรียกว่าอะไรนะเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้างนะ เสร็จแล้วเนี่ยลักษณะคือปัญหาของคนเนี่ยคือส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเรา time poor คือเรามักจะไม่ค่อยมีเวลาทำนู่นทำนี่นะครับเราจัดการบริหารจัดการเวลาไม่เป็น เทคนิคที่3นี่ผมชอบนะคือเขาบอกว่าเราต้อง find time ก็ต้องหาเวลานะ เล่าให้ฟังคร่าวๆเพราะว่ารีวิวไปแล้วนะครับ Find time ทำได้ยังไง เช่นนะ หาเปลี่ยนเวลาที่มันแย่ๆ เป็นเวลาที่ดีๆ เช่นรถติดเนี่ยไปฟังพอดแคสต์ถ้าท่านฟังพอดแคสต์ตอนรถติดเนี่ยนะ แทนที่จะติดแล้วนั่งด่าไอ้แบบโอ้ยรถติดเฮงซวยอะไรเงี้ยนะ เราฟังพอดแคสต์นี่เราได้พัฒนานะฟัง audiobook นะครับนะ หรือ เขาเรียกว่า สร้างเวลาดีๆขึ้นมา เช่นยกตัวอย่างนะ เวลาตอนเย็นๆเนี่ยเป็นเวลาที่เราทำวิจัยไม่ได้ทำงานไม่ได้เหนื่อยเนาะ ลองเอา กิจกรรมที่มันสามารถเอามาทำได้ตอนที่เราเหนื่อยๆอ่ะผมยกตัวอย่างนะ อยากเล่น Facebook เนี่ยเล่นได้นะ แต่อย่าไปเล่นตอนเวลาที่เรากำลัง hot กำลังแบบโอ้โหจะทำงานไปนั่งเล่น Facebook ไม่ work ไปเล่นตอนที่มันหมดแรงแล้วอย่างเงี้ย หรือจะดีกว่านั้นนะทำงานไปด้วย เช่น งานที่แบบตอบอีเมลเงี้ยตอบอีเมลมาตอบตอนเหนื่อยๆฮะเย็นๆเนี่ยนะอย่างเงี้ยคือการสร้างเวลาขึ้นมานะครับ หรือการ hack เวลา เช่น work from home นี่คือการ hack เวลานะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันไม่ได้ by design ใช่ป่ะ มันไม่ได้การออกแบบ แบบโดยความตั้งใจนะ แต่จริงๆ มันคือ hack เวลา hack เวลาอะไรว่าเวลาเดินทาง ผมบอกได้เลยนะงานที่ผม อันนี้สำหรับวิชาชีพผมและสำหรับตัวผมเลยนะ งานปัจจุบันที่ผมทำอ่ะ ผมทำได้ 1 ทั้งปริมาณมากขึ้นและ 2 ทั้งคุณภาพดีขึ้นด้วย เพราะผมได้เวลาคืนมาอย่างต่ำๆวันละ 4 ชั่วโมง แต่ก่อนต้องขับรถไปสอนเนี่ย2ชั่วโมง อีกขากลับอีก 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงหายไปบนรถ ถึงแม้ว่าผมก็มีเวลาฟังพอดแคสต์นะ แต่ 4 ชั่วโมงตอนนี้ผมเอามาเติมอะไรรู้ไหมสองงานเลย เติมงานวิจัย ตอนนี้มีตีพิมพ์ ส่งไปตีพิมพ์เยอะกว่าปกติ และปีนี้น่าจะเป็นปีประวัติศาสตร์ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะ ที่จะมีบทความที่ส่งไปตีพิมพ์ยังไม่รู้จะได้รับตีพิมพ์หรือเปล่านะ เยอะที่สุดตั้งแต่เป็นอาจารย์มาเลย ผมเอาเวลาอีกช่วงหนึ่งในการปรับปรุงการสอนผม ผมรู้ว่าสอนออนไลน์มันมีข้อจำกัด ผมรู้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีบางเรื่องทำได้ดีเท่ากับการเจอหน้ากัน แต่ว่าผม invest time มากเลยในการเรียนรู้เรื่องนี้ อ่านหนังสือเรื่องสอนออนไลน์ วิเคราะห์ทำทุกอย่างเลยครับ ที่มันจะทำให้ดีขึ้นแล้วผลลัพธ์มันน่าประทับใจเลยล่ะก็นั่นคือการ hack เวลานะครับ ถัดไปนะครับ คือให้ดูว่าเวลาที่เราจะพักผ่อนเนี่ย มันควรเอาไปใช้ทำอะไรนะ คือไม่ใช่ว่าทำโหมแต่ทำงานนะ เราควรพักผ่อน แต่ว่าพักผ่อนที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็น active leisure มากกว่า passive leisure พูดแบบนี้เดี๋ยวจะงง active ก็คือ เช่นออกกำลังกาย take action ปลูกต้นไม้นี่คือ active <coughs> มันเป็นเวลาว่างที่เราได้ทำอะไรอะ passive คือนั่งแช่กิน junk food ดูทีวีนะ อย่างนี้ก็ถือว่าพักแหละ แต่ว่ามันสู้ active ไม่ได้นะ ถัดไปนะเขาบอกว่าคุณต้องหาเวลาในการกินนะ คือบางคนบอกกินข้าวบนโต๊ะอย่างนี้ไม่ work นะ หรือ การหาเวลาในการพบคนใหม่ๆ การช่วยเหลือคนอื่นนี่เป็นเวลาที่มีคุณภาพนะผมบอกได้เลยทำให้เราทั้งเรามีความสุขนะแล้วก็มี connection มีอะไรเยอะแยะนะครับ หรือการเอาเวลาไปใช้กับ ธรรมชาตินะ ธรรมชาตินี่ไม่ต้องแบบว่าโหไปเดินป่าเขาเพราะว่าบ้านเราโดยเฉพาะกรุงเทพมันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นใช่ปะแต่ธรรมชาติง่ายๆสวนในหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับลองไปใช้เวลาตรงนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเราไปเจอโควิด -19 กันอยู่แต่ว่าถ้ามีเวลาได้ตรงนั้นเนี่ยก็จะแจ๋วมากนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องนี้ยาวนิดนึงนะ Time Management เนี่ยชื่อหนังสือ Time Smart เนี่ยนะครับวิธีการหาเวลาละต่อนิดนึง อีกอันนึงคือ ถ้าหาไม่ได้อะก็ต้องจ่ายเงินซื้อมาครับเวลาซื้อได้นะ ซื้อจากการ outsource เนี่ย งานบางอย่างที่เราทำได้ไม่ดีใช่ไหมเรา outsource ให้คนอื่นทำ นะ outsource ก็คือไปจ้างเขาทำนั่นแหละนะครับ หรือบางทีเนี่ยก็บอกว่าของขวัญเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อของให้กันนะเราขอเป็นเวลาก็ได้นะ เช่นสมมุติว่าญาติเราบอกให้เดี๋ยวเราจะซื้อของขวัญให้เธอวันเกิดบอกไม่เป็นไรหรอกเราเธอมาช่วยทำอันนี้ให้เรานิดนึงก็แล้วกัน <laughs> คือแค่นี้เราก็ appreciate แล้วนะเธอช่วยมาดูแล สุนัขที่บ้านสักวันหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยเพอเราติดงานอะไรเงี้ย อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับ นะแล้วเขาบอกว่าใครชอบช้อปปิ้งนะ คือโดยเฉพาะสาวๆนะชอบแล้วแบบว่าโห search หาเว็บไซต์ต้องซื้อของให้ถูกที่สุดเขาบอกว่าทำแบบนั้นมันอาจจะได้ของถูกที่สุดก็จริง แต่คุณอาจจะ save เงินได้20 บาทแต่คุณใช้เวลาไป5ชั่วโมง ลดลงครับอาจจะยอมซื้อแพง20 บาทไม่เป็นไรหรอกนะแล้วคุณได้เวลากลับคืนมา5ชั่วโมงก็คล้ายๆกับการซื้อเวลาเหมือนกัน อีกอันนึงนะครับอันสุดท้ายละสำหรับหนังสือเล่มนี้แล้วเดี๋ยวไปต่อหนังสือเล่มสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือ reframe time reframe time ก็คือแปลงเวลาเป็นเงิน นะคือเขาบอกว่าเวลาคนเนี่ยมองเวลาชอบมองว่ามันเป็นของฟรีอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบางครั้งเราทำอะไรเยอะแยะมันเสียเวลาเราก็ยอม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาในหนังสือมีการแปลงสิ่งที่ว่าเรียกว่า เวลาเป็น happiness dollar นะครับ เช่นนะผมยกตัวอย่างนะเขาจะถามว่าเอ๊ะระหว่างคุณได้เงิน xx บาทเทียบกับคุณได้ไปเที่ยว8วัน คุณคิดว่าความสุขเท่ากันไหมแล้วเขาก็ปรับไอ้ xx ตรงเนี้ยให้มันว่าเที่ยว8วันมันก็คือมันมีความสุขพอๆกับได้เงิน xx บาทเนี่ยแปลว่ามูลค่าของการเที่ยว8วันเนี่ยที่เขาเรียก happiness dollar เนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ผมยกตัวอย่างเลยหนังสือเขียนไว้เลยบอกว่า ถ้าได้เที่ยว8วันต่อปีเนี่ยมันจะมีความสุขเท่าเทียบเคียงเท่ากับเรามีเงิน เพิ่มขึ้น 4,400 เหรียญดอลลาร์ต่อปี มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าไอ้เวลาที่เราได้มาเวลาว่างที่เราไปท่องเที่ยวเนี่ยนะ มันแปลงเป็นเงินได้มันมูลค่าของมันคือประมาณ 4,400 เหรียญต่อปีเทียบกับความสุขที่เท่ากันนึกออกไหมฮะ ถ้ามองแบบนี้เราจะเสียดายเวลาเราเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่ชื่อว่า Time Smart นะเล่มสุดท้ายละที่นำมาฝากวันนี้นะครับ คือหนังสือที่ชื่อว่า The Power of Output อันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ 4เล่มนี้มี Mini Habit มั้งถ้าจำไม่ผิดว่าผมอาจจะไม่ได้รีวิวเต็มๆ แต่เคยพูดถึงนะครับ Atomic Habit รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็ Time Smart รีวิวไปแล้ว เล่มที่ 4 คือ The Power of Output เนี่ยนะครับคุณชิออนคาบาสวะเป็นคนเขียนนะ อันนี้ผมอ่านเป็นภาษาไทยเพราะว่าหนังสือเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาแปลมานะครับ เขาก็บอกว่าคุณทำอะไรก็ตาม คุณอ่านอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องสร้าง output ออกมา ไม่ว่าจะเป็นการพูด ไม่ว่าจะเป็นการเขียน หรือไม่ว่าจะเป็นการกระทำนะครับ ข้อมูลนำมาใช้เนี่ยควรจะใช้ 3 ครั้งใน 2 สัปดาห์นะครับ อันนั้นเป็น ratio ที่เขาบอกไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเอามาใช้ 3 ครั้งใน 2 สัปดาห์นะ มันจะกลายเป็นความทรงจำระยะยาว แปลว่าคุณจะจำมันได้นะ คือมี input เข้ามาดี เป็นคนชอบอ่านหนังสือดี เขาบอกแต่ว่ามันมีควรมีแค่ 30 อีก 70 ควรเป็น output อย่างคุณฟังพอดแคสต์ episode นี้นะ นี่คือ input ครับ แต่ฟังเสร็จแล้วทำอะไรฮะ ฟังเสร็จแล้วไปเล่าให้เพื่อนต่อนี่เป็น output แล้ว ฟังเสร็จแล้วไปแชร์เขียนบอกว่า เฮ้ยเพื่อนฟังพอดแคสต์ episode นี้ มีประโยชน์ว่ะนี่คือ output แหละ ฟังเสร็จแล้วไปเล่าให้เพื่อนฟังว่า เออ ฟังพอดแคสต์ Nopadol's Story แล้วมันมีไอเดียประมาณนี้นี่คือ output แหละ คืออะไรก็ได้ที่เป็น output ครับ ก็จะทำให้เรามีความทรงจำเรื่องนั้นดีขึ้นนะ output อย่างที่บอกพูดเขียนหรือไม่ก็ทำนะ เมื่อกี้ผมพูดถึง mini habit ใช่ไหมเฮ้ย โอ้ยเราไปตั้งเป้าไปวิ่งกันจริงจังเลย อ่ะอย่างเงี้ยนะ ก็สี่เล่มทวนอีกครั้งนะครับ Mini Habit ของ Stephen Guise นะครับ Atomic Habit ของ Jason Clear นะครับ Time Smart ของ Professor Ashley Whillans แล้วก็ The Power of Output ของคุณชิออนคาบาสวะ คลาสสิกสุดแล้วครับสี่เล่มนี้นะครับสำหรับผมนะ ก็วันนี้แชร์เป็นรวมมิตรแบบนี้บ้างนะ เดี๋ยวไว้ยังมีอีกหลายเล่มเลยจ่อมานะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่อยากจะนำมาแชร์อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.